เขาคิดว่าคุณมีใครหรือมีคนใหม่แล้วหรือยัง ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะมีพลังงานอยู่ในราศีอะไรบ้าง ไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณบ้างไหม แคปริคอร์น ราศีมังกร แคนเซอร์ ราศีกรกฎ เวอร์โก ราศีกันย์ แล้วก็อารีส ราศีเมษนะคะ พลังงานของคุณมีคนราศีมังกรนะคะ ราศีกรกฎ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีเมษนะคะ ที่ขึ้นมา ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึงในตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมา บุคลิกของตัวเขาเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีความเด็ดขาดกล้าตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณไหม คุณยังคงหลงเสน่ห์ในตัวเขาหรือเปล่า หรือว่าพลังงานบุคลิกของเขา เป็นคนเจ้าชู้นะคะ เป็นคนมีเสน่ห์ ดูมีความลับลมคมใน คุณอ่านใจเขาไม่ได้หรือเปล่านะคะ พลังงานของ The High Priestess เนาะ มีเสน่ห์น่าหลงไหลนะคะ แต่ก็คาดเดาอารมณ์ไม่ค่อยได้ ไม่รู้ว่าภายในจิตใจลึกๆเขาคิดอะไรนะคะ หรือว่าภายใต้ความเจ้าชู้ของเขา เขาซ่อนอะไรไว้ข้างในนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองแล้วก็คนที่อยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ ตัวเขาเหมือนก็เฝ้ามองเฝ้าคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจอยู่เหมือนกัน มาดูพลังงานของคุณกับเขากันก่อนดีกว่านะคะ ว่าคุณกับเขา อยู่ในสถานะไหนนะคะในตอนนี้ คุณกับเขาอยู่ในสถานะไหนต่อกันนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เป็นมากกว่าเพื่อนไหม เป็นคนพิเศษที่ เริ่มพูดคุยกันหรือว่าเริ่มออกเดทกันแล้วหรือเปล่า เจ็ดไม้นะคะ กำลังเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ ซึ่งกันและกันอยู่ไหม Hermit นะคะ เป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดใจสักเท่าไหร่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าพลังงานของ The Hermit ยังมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนะคะ อาจจะเริ่มกำลังศึกษาเรียนรู้กันหรือเปล่าระหว่างเขากับคุณ The Magician นะคะ เป็นพลังงานของการค่อยๆเรียนรู้นะคะ ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอกันนะคะ เริ่มเปิดใจให้กันพูดคุยกันนะคะ พลังงานของคุณกับเขาเหมือนเพิ่งเริ่มออกเดท เพิ่งศึกษานิสัยใจคอกันเลย แล้วก็อยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะ สถานะอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนไหมในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดว่าคุณมีใครแล้วหรือยังนะคะ หรือว่าเพราะว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ทำให้คุณมองหาคนใหม่แล้วหรือเปล่า ขอพลังงานความคิดของเขาหน่อย เขาคิดว่าคุณมีใครคนอื่นอีกไหมหรือยังไง Strength นะคะ สามถ้วย สิบเหรียญ เด็กถือไม้ พลังงานของตัวเขาเหมือนก็ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจในความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะ Strength นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ เขาจะดีพอหรือว่าคู่ควรพอสำหรับคุณไหมนะคะ สามถ้วย คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งไหม เป็นคนที่เข้ามารายล้อมคุณหรือเปล่า เป็นคนที่มีความร่าเริงสดใส เป็นคนมีเสน่ห์ต่อคนที่พบเจอพบเห็นไหม หรือว่าอยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาดูใจกันนะคะ ความรักของคุณที่ให้กับเขาก็ยังไม่ได้ไปถึงจุดที่เป็นคนรักกันนะคะ เป็นคนพิเศษคนสนิทที่มากกว่าเพื่อนนะคะ ต่างคนต่างให้สถานะคน คนสนิทที่พิเศษต่อกัน แต่ว่ายังไม่ใช่คนรักของกันและกัน ตัวเขาก็มีสามเหรียญ ตัวคุณก็มีสามถ้วยนะคะ หรืออาจจะหมายถึงช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังสนุกสนานนะคะ ติดเพื่อนติดเที่ยว หรือว่าได้เข้าสังคมได้เรียนรู้ได้รู้จักผู้คนใหม่ๆก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็อาจจะยังไม่ชัดเจนให้กับเขาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ น่าจะโฟกัสที่ครอบครัวนะคะ คนที่เข้ามาจะต้องรักครอบครัวของคุณด้วย หรือว่านิสัยของคุณกับเขาตอนนี้บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่เหมือนกันนะคะ คุณอาจจะเป็นคนชอบเข้าสังคมไหมในขณะที่ตัวเขาเป็นคนที่ชอบอยู่เงียบๆไม่สุงสิงกับใครนะคะ ชอบอยู่บ้านชอบอยู่ตามลำพังหรือเปล่านะคะ เขาคิดว่าคุณมีใครหรือว่ามีคนใหม่แล้วหรือยัง ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้รู้จักคุณมากพอนะคะ คุณกับเขายังอยู่ในช่วงศึกษานิสัยใจคอกัน แต่ตัวเขาก็มีความตั้งใจที่ดีที่จะเข้ามาเรียนรู้คุณ ทำความรู้จักคุณเปิดใจกันและกันนะคะ